ครับ มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวกันครับ กับข้าวยามมื้อเช้า อยากกินซุปหน่อไม้ครับ อันนี้หน่อไม้มาจากบ้านเด้อครับ เคี่ยนอย่างดีครับ แล้วก็มาต้มใส่น้ำยานางครับ อยากกินซุปหน่อไม้แห้งๆครับ มื้อนี้ก็เลยออกกะมาเลิกงานมาครับ ก็เลยจะมาเฮ็ดกินครับ มาครับมาเฮ็ดกับข้าวยามมื้อเช้านำกันครับ เริ่มเฮ็ดกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นพริกสดครับ พริกสดจะประมาณ สามสี่ เม็ดครับ เพราะว่าเพิ่มสีสันครับ โขลกเล็กน้อยนะครับ ครับ บ่ต้องละเอียดหลายครับ คันละเอียดหลายมันบ่แซ่บครับ ส่วนหน่อไม้นี่ก็จะต้มใส่น้ำยานางครับ แล้วก็น้ำปลาร้านิดนึงครับ เพิ่มความเพิ่มความรสชาตินะครับ เพราะว่าเราขี้คร้านแบบว่าบ่ต้องมาปรุงหลายรอบครับ ก็คือว่าต้มผสมกับน้ำยานาง น้ำปลาร้าครับ เล็กน้อยครับ มาครับ เอาใส่เลยนะครับ เทน้ำลงไปนิดนึงนะครับ จะบ่เฮ็ดกินหลายครับ เพราะว่าจะกินผู้เดียวครับ ที่เหลือก็จะ รัดใส่ถุงยางนะครับ เข้าช่องฟรีซตามปกติครับ สามารถเก็บได้โดนครับ เก็บได้เป็นเดือนสองเดือนก็บ่เสียครับ นี่ครับ ใส่หอมนะครับ ใส่หอมหลายๆถึงแซ่บครับ ง่ายๆครับกับข้าวผู้ใดว่ากับข้าวอีสานยาก บ่ยากเด้อครับ ใส่ชูรสลงไปครับ ใส่พอแซ่บๆครับ ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ ข้าวคั่วหอมๆครับ ใส่หลายๆถึงหอมครับ พริกป่นครับ ผมมักเผ็ดครับ ก็ต้องใส่หลายๆนิดนึง เอาเลยครับ คนเลยเนาะ หอมครับ หอมกลิ่นรสข้าวคั่วครับ ง่ายๆครับกับข้าวอีสานบ่แม่นกับข้าวไทยครับ คันคันข้าวกับข้าวทางภาคกงภาคกลางนี่ภาคใต้นี่จะเฮ็ดกินยากแด่ครับ มันเครื่องเคียงมันหลายอย่างครับ อันนี้สำหรับพวกอีสานแด่ก็ บ่หลายอย่างครับ เห็นบ่ครับ น้ำขลุกขลิกเลย ครับ เดี๋ยวชิมเบิ่งรสชาติก่อนครับว่า เข้าเนื้อบ่ครับ ก็พอดีครับ นัวๆครับ ครับ ที่ที่เห็นว่าบ่ใส่น้ำปลาก็คือว่า ของเรามี มีน้ำปลาร้าอยู่นำครับ ต้มน้ำปลาร้า ใส่แล้วครับ จะแซ่บบ่ครับ มาเด้อครับ ง่ายๆครับกับข้าวมื้อนี้ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับ กินง่ายอยู่ง่าย มากินข้าวนำกันครับยามมื้อเช้า ไอ้ส่วนที่เหลือนะครับ ที่ว่าเราต้มเรียบร้อยแล้วผสมน้ำปลาร้าผสมน้ำยานางนะครับย่านผู้ใดย่านกินบ่เบิดครับก็เสียดายของนะครับ ก็คือว่าเราจะ ใส่ถุงไว้นะครับ ใส่ถุงไว้แช่ในช่องฟรีซนะครับ เก็บได้หลายเดือนเติบอยู่ครับ สองสามเดือนพุ่นละครับ เวลาอยากมาก็เอามาอุ่นครับ ประหยัดได้อีกอย่างหนึ่งครับ อาหารอีสาน เฮ็ดง่ายกินง่ายครับ ง่ายๆครับ เก็บไว้เห็นบ่ครับ แล้วก็เทน้ำเทน้ำลงไปในถุงเลยครับ แล้วก็มัดปาก มัด ปิดปากถุงให้ดีๆครับ แล้วก็แช่ในช่องฟรีซครับ แค่นี้แล้วเขาก็สามารถรักษาคุณภาพอาหารได้คือเก่าครับ